มาถึงช่วงมันตรากูรูค่ะ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะ ลุกขึ้นยืนและปรบมือ เพราะว่ามีสองราศีที่การงานดี
อ่านะครับเป็นราศีที่ ดวงเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแนะนำราศีแรกก่อนคือราศีเมษก่อนนะครับคือราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่ ดาวพฤหัสเป็นดวงดาวที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่กับคุณมาตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนนะครับแต่มันมีพระราหูอยู่นะครับพระราหูเปรียบเสมือนเงานะครับชีวิตราศีเมษเนี่ย เหมือนโคมไฟที่มันมีโคมที่ครอบอยู่นะครับตอนนี้ไอ้ตัวโคมมันจะออกแล้ว ไฟคุณจะสว่างขึ้นอ่าดังนั้นถึงบอกว่าช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไรก็ตามเนี่ยต้องหมั่นทำบุญเยอะๆนะครับเพราะยิ่งเข้าตุลาพอกระแสพระราหูแรงขึ้นเนี่ยเรามีสิทธิ์ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากการทำบุญในช่วงนี้ด้วยอ่านะครับดังนั้นเนี่ย ใครที่เกิดในราศีเมษนะครับงานของคุณเนี่ยกำลังมีการขยับขยายเติบโตมีความก้าวหน้ามีการลงทุนที่ดีขึ้นนะครับมีเส้นทางของการทำงานที่ชัดเจนขึ้นคือบางทีมันอาจจะไม่ได้ดีแบบว่าเอออยู่ดีโปรโมทเลื่อนขั้นสามขั้นอะไรไม่อย่างนั้นแต่ว่าอะไรที่มันขมุกขมัวอยู่เนี่ยมันจะเห็นหนทาง
ค่ะ
อ่าเราจะรู้ว่าจะต้องมุ่งไปทางไหนพุ่งไปทางไหนนะครับอันนี้ก็จะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดในราศีเมษด้วยนะครับส่วนอีกราศีหนึ่งนะครับก็คือราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกเนี่ย เป็นราศีที่งานเยอะในช่วงนี้นะครับมีดวงดาวเข้ามาพัวพันเรื่องงานอย่าง สองสาม อย่างมันมีความหมายว่าราศีพิจิกจะต้องทำหลายหน้าที่ในเวลาเดียวกัน นะครับแต่ดวงดาวพวกนี้เป็นดวงดาวที่สว่างสวยงามมันเลยกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่ทำนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดความสำเร็จที่ดีชื่อเสียงที่ดีตามมาดังนั้นใครราศีพิจิกก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับยอมเหนื่อยยอมสู้ยอมลุยหน่อยนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ก็จะนำพาซึ่งความสำเร็จความก้าวหน้าที่ดีให้กับคนที่เกิดราศีพิจิกในเรื่องของการทำงานนะครับและก็ต้องขอย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปไหว้พระครับผม
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยใกล้พระราหูจะย้ายแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยร่วมกับทางโซกรุ๊ปนะครับแคมเปญของเราชื่อผมหนากับโซกรุ๊ปและหมอช้างอ่านะครับใครที่สนใจนะครับเตรียมจะไปไหว้พระนะครับเรามีให้เก้าสิบคนเลย
อืม
นะครับมีให้เก้าสิบคนคุณจะได้ไปไหว้พระขอพรด้วยกันในช่วงประมาณเดือนตุลาคม
กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จับรางวัลผู้โชคดีในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้า นาฬิกา และประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้า นาฬิกา ติดตามการประกาศผลรางวัลได้ทางช่องทาง Facebook Soap Group ค่ะ
จะเป็นการไหว้แบบ Exclusive ไม่มีการขายทัวร์ไม่มีทั้งสิ้นนะครับคือไปไหว้เพื่อเติมพลังนะครับเตรียมตัวรับพระราหูย้ายกันนะครับ
ใครที่อยากจะไปไหว้พระเสริมความมั่งคั่งเสริมความเป็นมงคลกับพี่ช้างนะคะ สามารถติดตามกติกาและก็รายละเอียดต่างๆง่ายๆเลยค่ะที่ ไลน์ แอท โซฟกรุ๊ป นะคะ